ทีมชาติไทยต้องชนะกี่นัดถึงจะได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL 2023 และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้โอ๊คมาไขข้อกระจ่างให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยใน VNL 2023 เนี่ยครับคือการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือทำได้ดีกว่านั้นนะครับนั่นหมายความว่ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยเราจะวางไว้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับซึ่งจะได้เข้ารอบไปนะครับโดยในปี 2022 ครับทีมชาติไทยได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยการชนะ 5 นัดครับซึ่งตรงนี้ครับถามว่าง่ายไหมโอ๊กมองว่ามันก็ไม่ง่ายในการที่เราจะชนะ 5 นัดนะแต่ว่าทีมชาติไทยก็ชนะมาได้แล้วนะครับในปีที่แล้วส่งผลให้ทีมชาติไทยเข้ารอบ 8 แต่ 5 นัดครับมันลำบากลำบนพอสมควรครับเพื่อนๆว่าพวกเราชนะ 5 นัดเท่ากับโดมินิกันครับแล้วก็ปาดในเรื่องของคะแนนนะครับเรามีคะแนน 15 คะแนนวัดกันไปถึงตรงนั้นนะครับโอ๊กมองว่าในรายการนี้ในเกม 2023 นี้นะครับถ้าเราอยากจะเข้ารอบเราต้องชนะถึง 6 นัดครับเพราะว่าถ้าเจาะลึกในรายละเอียดจริงๆแล้วนะครับในตอนนั้นนะครับมีทีมที่แจกแต้มหรือทีมที่แพ้เยอะๆเนี่ยเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเกาหลีใต้นะครับส่วนเบลเยียมบัลแกเรียอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่ทีมที่แจกแต้มนะครับพวกเขาชนะ 4 นัดเท่ากันหมดเลยนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าปีที่แล้วเนี่ยเบียดกันสูสีมากๆนะครับโอ๊คมองว่าปีนี้ถ้าอยากจะเข้าจริงๆเราต้องมีถึง 6 นัดครับในการที่จะได้ลุ้นในการเข้ารอบนะครับเพราะว่าปีนี้ดันมีโครเอเชียเข้ามาซึ่งโครเอเชียแน่นอนครับพวกเขาก็เป็นทีมที่ยังสู้ไม่ได้ในเรื่องของมาตรฐานในทีมอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าเกาหลีใต้กับโครเอเชียเนี่ย น่าจะเป็นทีมที่แจกแต้มพอสมควรนะครับนั่นหมายความว่าทีมชาติไทยชนะ 5 ไม่พอครับต้องชนะ 6 นะครับซึ่งเป้าหมายที่แฟนๆอย่างเราคาดหวังไว้ก็คือสนามละ 2 นัดนะครับถ้าเป็นไปได้ตามนี้ทีมชาติไทยก็น่าจะมีโอกาสเข้ารอบครับแต่ถ้าถามว่าชนะ 5 เนี่ยมีโอกาสเข้ารอบไหมก็ต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยมันมีแต่มันก็ต้องลุ้นเหนื่อยอาจจะต้องไปลุ้นในเรื่องของคะแนน ratio set ratio อะไรแบบนั้นเลยนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นอะไรที่ลำบากพอสมควรนะโอ๊กมองว่าก็อาจจะเหนื่อยครับแต่ถ้าชนะ 6 เนี่ยลุ้นกันสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับสนามละ 2 แมตช์น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับสรุปง่ายๆก็แล้วกันครับ VNL ปีนี้ชนะ 6 นัดเข้ารอบสบายนะโอ๊กว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าชนะเพียงแค่ 5 นัดอันนี้ลุ้นเหนื่อยแต่ลุ้นได้นะชนะ 4 นัดโอ๊กว่าไม่ได้เข้าแน่นอน 100% เพราะฉะนั้น 6 ไว้ก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆค่อย 5 ค่อยไปลุ้นเอานะครับแต่ถ้า 7 ขึ้นมาได้เนี่ยจบเลยและก็แน่นอนครับเราต้องส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยให้มากๆนะครับทั้งในสนามที่ 2 และสนามที่ 3 ที่บ้านเรานะครับร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยยังรอสร้างเซอร์ไพรส์อะไรอีกเยอะแยะให้กับเราอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ